ครูครับนะวันนี้เราพูดถึงหุ้น TTB กันใช่ไหมธุรกิจของ TTB ก็คือธุรกิจที่เป็นธนาคารนั่นแหละค่ะนะเรามาดูฐานะทางการเงินของ TTB กันนิดนึงเนาะพอร์ตสินเชื่อของ TTB อยู่ที่ราว 1.15 ล้านล้านบาท ก็เป็นไซส์กลางๆ และปกติแล้วรายได้ของแบงก์มีอยู่ 3 อย่างนะคะ 1 ก็คือรายได้จากการปล่อยกู้ 2 ก็คือรายได้จากค่าธรรมเนียม 3 ก็คือรายได้ที่มันเกิดขึ้นนะคะ จากการประเมินมูลค่าของสินทรัพย์ของแบงก์นะคะ รายได้ของ TTB เนาะก็คือ 6 เดือนนี้นะคะ 6 รายได้จากการปล่อยสินเชื่อเนี่ยลดลงแล้วก็สิ่งที่มีนัยยะสำคัญมากที่สุดในงบการเงิน 6 เดือนของ TTB ก็คือผลขาดทุนด้านเครดิตลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ ผลขาดทุนด้านเครดิตคืออะไรครับครูก็คือการคำนวณนะคะว่าสินเชื่อที่ปล่อยไป มีความน่าจะเป็นที่จะเป็นหนี้เน่าเท่าไหร่ แล้วแบงก์เนี่ยนะคะก็จะเอาความน่าจะเป็นนั้นเนี่ยมาคำนวณนะคะเป็นผลขาดทุนที่เรียกว่าผลขาดทุนด้านเครดิตไหนก็ตามที่ผลขาดทุนด้านเครดิตมันลดลง ก็จะทำให้งบกำไรขาดทุนของแบงก์นะคะมีกำไรเพิ่มขึ้น เรามาดูพอร์ตสินเชื่อนะคะของ TTB พอร์ตส่วนใหญ่เป็นการปล่อยสินเชื่อรายย่อยราวๆ2ใน3นะคะสินเชื่อของ TTB นะคะแล้วเนี่ยพอร์ตใหญ่ๆเขาคือรถ new car ซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็รถเก่า 15%มี Car Your Cash ก็คือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถรวมของ TTB ก็ยังพึ่งพานะคะการปล่อยกู้สินเชื่อรถยนต์เป็นหลักภาพแล้วไอ้เรื่องที่ผลขาดทุนจากราคารถมันด้อยค่า หรือว่ารถจีนตีตลาดเนี่ยครูคิดว่ามันเบาๆลงแล้ว หลังจากที่ธนาคารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกียรตินาคินภัทรหรือ TTB เนี่ยนะคะโหมกระหน่ำนะคะในการตัดด้อยค่าขาดทุนไปแล้วนะพักเนี้ยครูก็เห็นการชะลอตัวนะคะของผลขาดทุนด้านเครดิต แต่ต้องแบบบอกแบบนี้นะคะนักลงทุนผลขาดทุนด้านเครดิตของหุ้นแบงค์นะคะเป็นสิ่งที่เกิดจากการประเมิน สิ่งที่มันทำกำไรให้กับแบงค์นะคะคือเงินกู้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องพยายามที่จะเรียกลูกค้าให้มาฝากเงินแล้วก็ให้มาใช้บริการกับตัวเอง วันนี้นะคะทุกแบงค์เนี่ยนะคะพยายามพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะเพื่อที่จะดึงลูกค้านะคะเข้ามานะคะใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินของตัวเอง TTB เนี่ยนะคะมีอัตราส่วนกำไร ROE หรือว่าผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ราวๆ8%อัตรากำไรสุทธิ 22%แล้วก็มีรายได้มีค่า NIM นะคะอยู่ที่ 3.28%เนาะครับงบแบบนี้มันหน้าตาประมาณไหนประมาณ BBL นะคะก็คือหุ้นแบงก์กรุงเทพทีนี้แม้ว่าความสามารถในการทำกำไรของหุ้น 2 ตัวนี้จะคล้ายกันมากเนาะแต่โครงสร้างของเงินกู้นะคะของธุรกิจของ TTB กับ BBL เนี่ยคนละเรื่องเลย TTB เน้นที่พอร์ตเงินกู้รายย่อยจริงไหมส่วน BBL เนี่ยเขาจะการปล่อยกู้ corporate นะคะนะนี่คือภาพรวมนะคะของหุ้น TTB